นกขมิ้น วันชาติมิวสิก โลโลโล นายอย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะปู่แดงบอกว่า มีรถแจกกุมารด้วยนะฮะ หลายคันเลยนะฮะรวมอยู่ในถุงพลาสติกถุงใหญ่เลยนะฮะ แม่นกขมิ้นเหลืองอ่อน เจ้ามาบินจรที่เคยนอนริมทุ่ง ผู้บิน หลงกลิ่นเมืองกรุง เจ้าเอ๋ยอย่ายุ่ง จะลืมทุ่ง รวงทอง ไปลงอาหารจานใหม่ ปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ระเริงลอยลอง ทิ้งคู่ ที่เคยเคลียครอ แม่เอ๋ยอย่าลอง ระวังจะท้องกลับมา ลูกนี้วิ่งวอนเจ้าแห่งวิหาร พระยาครุฑาพระยาสุบรรณ ลูกนี้วิ่งวอนแล้วองค์แม่จ้า แม่เอ๋ย แม่ มโนรา ลูกนี้วันทากราบไหว้ องค์เทพเท้าไทยเทพพญาธรให้มา รองเชิญแม่แขดอ่อนแม่จ้า แม่สร้อยมาลีมาลา ลูกน้อมวันทา ตะพรานบุญ
แม่มโนราแห่งคลองเก้า ประสิทธิประทานพรนะคะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะฮะ ยิ่งเมายิ่งแม่นนะบอกก่อนนะ เออเมาแล้วตาไวด้วยเหอะ ลูกนี้วิ่งวอนเจ้าแห่งเวหา สาริกาเงินละทองให้มา พญากาลเวกพ่อจ้าพ่อเอ๋ย ขอบุญวาสนา มาประทานพร กันก่อน ลูกกราบวิงวอนขอพระพรพ่อแม่ข้า รองเชิญ มโนราบานโคกใหญ่จ้า แม่เจ้า ลงมา มโนราบูชาครู
นาสังสิโบร พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุนโมพุทธายะ วิรทโยวิรโคนายังวิระเหงสาวิรทาสี วิรทาสาวิระอิทิโยพุทธสมานีมามะ พุทธสสวโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือจะได้กราบทูลอัญเชิญเทพเจ้าแห่งเวหาเสด็จพ่อพญาครุฑา เสด็จพ่อปักษาเสด็จพ่อปักศรีเพชรพญาโทน อีกทั้งแม่มโนราแม่มโนรีกินรากินรีกินนอนแม่สร้อยมาลีแม่สีมาลาแม่นางนพมาศแม่นางแขนอ่อนแม่หงฟ้าแม่หงเงินแม่หงทอง มาแล้วถึงแล้วก็นำเพชรนินจินดาเงินทองอำนาจวาสนาบารมีมาประทานพรณพระตำหนักองค์พ่อสอนนารายณ์ในวันนี้จัดพิธีบูชาครูอีกทั้งบรมครูแห่งองค์พระแม่ใบสีแม่เขียวยอดทองแม่ละอองสำลีแม่นางนพมาศแม่เทพตานีเงินแม่เทพตานีทอง พ่อหลวงคงพ่อพานบุญเชิญมาให้ครบทุก องค์ทรงญาณบารมีเสด็จลอยละล่องลงมาเปิดเงินเปิดทองเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดทั้งสี่ทิศเปิดทั้งแปดทิศเปิดให้เงินไหลนองเปิดให้ทองไหลมาพระพุทโธพุทธังกตังไหลมาพระธัมโมธัมมังกตังไหลมาพระสังโฆสังฆังกตังไหลมานะมาเมมานะชาลิติ
ชบาแก้ว
จ๋า
รับสายสะพายรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางงามยิ้มสยามยืนอยู่นะคะชบาแก้ว รองอันดับหนึ่งนะลูก โอ้นึกว่า นางงามธิดารถเกี่ยวแห่งประตูน้ำพระอินทร์จะมาทวงตำแหน่งคืน
อันนี้เขาเรียกว่าพยายามสวย
จึงได้นอบน้อมวันทา เทวดาแห่งเวหา เสด็จมา เอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สินเงินตรา มากองไว้ให้ปูแดงพ่อบุญเลิศประภาพักให้สูงขึ้นให้สูงขึ้นสูงขึ้นเหนือยอดหลักพระบายสีชัยด้วยเถิด ปีพาด เชิด เออใครอยากได้รถป้ายแดงนะอยู่ยันถึงกุมารนะลูก รถป้ายแดงมารออยู่หลายคันเลยรวมอยู่ในถุงพลาสติกใบใหญ่สองใบลูก
เต้ยเต้ยดูแลตัวเองนะลูกนะ อย่าให้เสียชื่อคนโคราชนะ
ไปไหนโกะไปไหนบ้านอยู่แค่นี้ ยังไม่หมดกลมเลยจะกลับมาเหรอ วันนี้ ครูมโนราได้เสด็จลงมา แม่แอนจิตตินัน ก็ประทานพรให้ปู่แดงร่ำรวย แม่เอตาคีวันนี้ก็มายังสวยเหมือนเดิม คนดีคนซื่อพ่อบรรจงวังตะมั่น วันนี้ก็มา